ป่าผักบุ้งจ้า ป่าผักบุ้ง มึงดูพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งยามฝนถอดยอดออกมา มันถอดยอดออกมาพี่น้อง มึงดู มาเก็บเด้อ ผู้ใดสิเอาพุ้นล่ะ ยอดผักบุ้งแม่งามงาม มาเก็บเอายอดผักบุ้งเด้อ เนี่ย มึงดูบักแตง บักแตงสิได้กินบ่น้อบาดนี้บักแตง <laughs> ปลูกข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพด ข้าวโพดกำลังสิขึ้น เป็นตาได้กินบ่ข้าวโพดน่ะ คือมีแต่อันหนอนแท้ มึงดู ป่าข้าวโพดน้อยเด้อจ้านี่ ข้าวโพดน้อย ปักหลักอยู่นี่ ข้าวโพดน้อย นี่ มึงดู ข้าวโพดน้อยเด้อจ้านี่ ถืกฝนงามงาม ปลูกก็สิพอได้กินอยู่ดอกจ้านี่ กำลังขึ้น มึงดูหนอนกะ หนอนหรือเปล่าเนี่ย มาแล้ว หนอนมาแล้ว มึงดู หนอนเด้อจ้านี่ หนอน หนอน นี่ นี่ หนอน เออ หนอนมาแล้วจ้า หนอนมาแล้ว มากินแล้วหนอน มันสิได้กินบ่ล่ะเนี่ย หนอนคือหลายแท้ โอ้ มึงดูพี่น้อง หนอนมาแล้ว หนอนบงมากินข้าวโพดน้อย นี่พี่น้อง ข้าวโพดน้อย มึงดู มึงดู ฝนกำลังตกเด้อจ้ะ จ้าเนี่ย กลางฮ่ม ฝนกำลังตก ข้าวโพดน้อยกำลังสิงาม ได้งามอยู่ดอกจ้าเนี่ย มึงดู กระเปาะตะแปะ ตะเปาะตะแปะอยู่ ข้าวโพดน้อย เห็นบ่จ้า เห็นบ่ ข้าวโพดน้อย เนี่ย สักอันนี้ไว้กัน มึงดูข้าวโพดน้อยนี่ เออ มึงดูหนอนที่ หนอนมีหรือเปล่า หนอนน่ะ เนี่ยหนอนพี่น้องมึงดู โอ้ ฮู้จัก ฮู้จักเนาะหนอนแหม จักข้าวโพดแล้วก็มากินหนอนก็ได้ พุ้นล่ะ งัวกินหญ้า งัวกำลังกินหญ้า ฮู้จักแท้ๆ เออล่ะ พุ้นล่ะหนอนน่ะ หนอนกินเด้พี่น้อง มึงดู มันสิได้กินบ่เนี่ย หนอนสิบ่กินเบิดทุกอย่างเด้นี่ ดูหนอนน้อย โอ้ย สิได้มาฆ่าหนอนเด้อพี่น้องนี่ โอ้ ดู หนอนมันกินก่อนแล้ว ดูพวกหนอนบง แค่หนอนบง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดู หนอนบง นี่พวก เนี่ย หนอนน้อยๆ พี่น้องเนี่ย เนี่ย หนอนบงน้อยๆ เนี่ย โอ้ มากินยอดบักอันนี้ มันได้สิได้กิน หนอนบงมากินจั่งซี้ ดู เออ หนอนบงมากินยอด พี่น้อง ดู สิได้กินบ่ล่ะเนี่ย ดูหนอนบง ฮะ ผู้ใดมาส่งของ ของผู้ใดล่ะ แค่นี้แหละจ้า สวัสดีจ้า ของพญาชีพ แค่นี้แหละจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ฝนกำลังตก ขอบคุณหลายๆ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ้าเด้อ